สามสามคนนี่ยังไม่มีที่นอน
คนที่สามจากคนแรกที่ไหน
ผมนพดลวีระวงศ์ชื่อเล่นแฟก เลขทะเบียนห้าแปดสองเจ็ดหก
ทำไมพี่เหม็นไม่รายงาน
คณะชาวเวช
ไหนรายงานโชว์
เร็วครับเร็ว
เหม็นรายงานโชว์หน่อย
ป้ายหน่อยป้ายหอยมาป้าย
ป้ายแดง
รายงานตัวที่สามดัง พ่อชื่ออะไรแม่ชื่ออะไรด้วย
ผมอดิศรผมรัก
นี่มาทำอะไรนี่ ทำอะไร
มารับน้องครับ
รับน้องแล้วทำไมป้ายติดคุกเหรอ
ใช่ป้ายแดง
เอาแล้วทำไมตังป้ายอะไร
ป้ายเหลือง
นี่นิสิตใหม่เฟชชี่เฟชชี่
เอาแล้ว เจอะ
เหลืองแดงไงครับ
แล้วนี่แล้วทำไมป้ายแดงไม่เหมือนเขา
ธรรมศาสตร์นี่
ธรรมศาสตร์ไงครับเหลืองแดง
อ๋อรุ่นพี่
ครับรุ่นพี่รุ่นพี่
เพื่อนของเรา ไปยืนอยู่หน้าสนามแล้วจะให้ร้องเพลงไม่ได้อายเขาไหม อายไหมครับ ถ่ายทอดสด ทั่วประเทศ นะครับดังนั้น ให้เวลา
รักอยู่ทองงามเด่นเหนือนาทีทรงศักดิ์ศรีไว้ยิ่งยืนนานกูเจ้า
โลมมุ่งประโลมน้อมใจรักธรรมจักรนบบูชาเทิดไว้ เหลืองแดงแสงธรรมศาสตร์วิไล วงเดินไปในทุกทาง สัญลักษณ์ดีเด่นเห็นกระจ่าง อย่าจืดจางรักรวมทางกันไป ทรงธรรมปานดังตาชู เด่นทรงเป็นดวงธรรมนำทางให้พิทักษ์รักษาเชิดชู ไว้ อบอุ่นใจไปทุกทาง จิตสมาน ปฏิญาณรักสามัคคี รักยุงทองงามเด่นเหนือนาที ทรงศักดิ์ศรีไว้ยิ่งยืนนาน ทรงธรรมปานดังตราชูเด่นทรงเป็นดวงธรรมนำทางให้พิทักษ์รักษาเชิดชู ไว้ อบอุ่นใจไปทุกการ พระธรรมสถิตรวมจิตสมาน ปฏิญาณรักสามัคคี รักยุงทองงามเด่นเหนือนาที ทรงศักดิ์ศรีไว้ยิ่งยืนนาน
นี่พี่ตังครับผมคนบ้านเกิดคนปัตตานีนี่คนปัตตานีนี่โอ้ย
หนึ่ง สอง หนึ่ง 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 มีกระโดดเทคเลย มา มา มามา แม่งมีกระโดดเทค ครับผมกระโดดเทคกระโดดเทคเลยเสียเวลาเถียงเสียเวลาเถียงไหมไหม บอลบอลตีไป ไป
เปิดลูกแรกน่าเกลียดลูกไหนลูกแรกอะได้เองเตะอ่ะพี่ไม่ได้เตะหรอไม่มีไม่มีเตะอ่ะหรอกหนึ่งหนึ่งมาหนึ่งหนึ่งหนึ่ง อ๋อหนึ่งหนึ่งเว้ยจ๋าหนึ่งหนึ่งเว้ย มาดิมาดิ
โอ้โห เสียเวลาเถียงหาย
ไปทุบโอ้โห
กัปตันทีมทีมชาติไทยชุดซีเกมด้วยก็ขอให้พาน้องๆเพื่อนๆนำทีมไปสู่ แชมป์นะครับและประสบความสำเร็จ ทุกๆด้านนะครับ
เรียบร้อย